นี่ค่ะ ตอนต่อไปนะคะ เป็นตอนสองฉากสิบห้าค่ะ
ใช่จ้ะ
โห อืม จริงเหรอเนี่ย
เดี๋ยวพี่ชิงนั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะ
จ้ะ
อะไรจริง
แกดูดิ
ใช่ป่ะ
อืม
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 นี่ ซุบซิบอะไรกัน
ไม่มีอะไรค่ะ
ฉันถามว่าซุบซิบอะไรกันข้างหลังด้วย ไหนมาดูสิ เดี๋ยวหยุดหยุดเอามานี่ มานี่
อะไรกันนะดาว
อย่าค่ะอย่าค่ะอย่าค่ะพี่ดาวโทรศัพท์น้องค่ะ
เฮ้ยใจเย็นนะแก
มองอะไรไปทำงานสิไป ไป
ดาว ตกลงนี่มันอะไรกันน่ะ
ก็นั่นน่ะสิ ใครมาทำกับฉันแบบนี้
คุณผู้ชมค่ะคราวนี้ค่ะนางเอกสาวดอเด็กดิ้นไม่หลุดแน่นอน คราวที่แล้วที่เราเคยนำเสนอข่าวไปจำได้หรือเปล่าคะนางเอกสาวดอเด็กกับไฮโซมอม้ามีภาพว่าเดินลงมาจากคอนโดของฝ่ายชาย แต่ทั้งคู่นางเอกสาวดอเด็กตอนนั้นบอกว่าไม่มีอะไร คราวนี้เนี่ยต้องมีอะไรแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นภาพหลุดออกมานัวกันอยู่ที่ระเบียงค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้ยพูดเดี๋ยวจะหาว่าเต้าข่าวไปดูกันเองเลยดีกว่าค่ะ
คุณพระช่วยข่าวล่ามาแรงโป๊ะแตกอีกแล้วค่ะนางเอกอักษรย่อดอเด็กที่เคยปฏิเสธความสัมพันธ์กับไฮโซหมอม้าล่าสุดค่ะ แค่เห็นก็สยิวเอ้ยสะพรึงแล้วล่ะค่ะงานนี้นางเอกดอเด็กจะแก้ตัวยังไงแล้วกับพระเอกทอทหารใครทิ้งใครก่อนล่ะคะเนี่ย
โหอีดาวด้าน
หืมตอแหลจริงเลยดูดิ
มึงดูจูบมึงดูจูบ
ตอแหลสุดๆไปเลย
มันแสดงว่าข่าวนี้ก็ต้องก่อนพี่วินนะดิก่อนพี่วินนะดิ
ใช่
ใช่
อุ้ย
โอ้ยนี่เขาไม่ได้ชื่อน้องดาวแล้วนะแกเขาชื่อน้องดอกค่ะ
บอกแล้วเนี่ยดาวมันสร้างภาพดูดูก็รู้
ถูกต้อง
ใช่ดาวมึงมันตอแหลมึงดูดิ
อะไรอ่ะพาผู้ชายขึ้นห้องอ่ะครั้งที่แล้วอุตส่าห์สงสารอ่ะ
เกินไปอ่ะเนาะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะขอสายคุณทรงศิษย์ ซี อี โอ หน่อยค่ะ ค่ะบอกว่าชิงชิงพรีเซนเตอร์คนใหม่นะคะ ใช่ค่ะมีเรื่องด่วนแล้วก็สำคัญมาก ค่ะ ฮัลโหล คุณทรงสิทธิ์ใช่ไหมคะ ชิงชิงพรีเซนเตอร์คนใหม่อะค่ะ คือพอดีชิงมีเรื่องด่วนที่คิดว่าคุณควรจะต้องรู้นะคะ เกี่ยวกับดาวพรีเซนเตอร์คู่ของชิงนะคะ ชิงคิดว่า เราสองคนควรมาทำข้อตกลงกันก่อนได้ไหมคะ สมัครคุณทรงสิทธิ์
เข้ามาสิ
ขอบคุณคุณทรงสิทธิ์นะคะที่เชื่อในหลักฐานของชิง ว่าดาวเขาไม่ได้ดีจริงอย่างที่ทุกคนเห็น แล้วก็ ขอบคุณสำหรับข้อตกลงด้วยนะคะ ที่ไม่ปลดชิงออกไปด้วย
ผมมาทำงานแบบมืออาชีพ อีกอย่าง คุณเองก็ ทำตามข้อตกลงโดยมาหาผมที่นี่ เพราะว่าเราสองคนเนี่ย น่าทำงานได้ยาวๆนะ
<laughs> ค่ะ เออ คุณทรงสิทธิ์คะ เออ <laughs> เราจะไม่ ดื่มอะไรกันก่อนเหรอคะ
ผมว่าเพิ่งแช่ไวน์ขวดใหม่เมื่อกี้นี่เอง ผมว่าเราน่าจะหาอะไรทำกัน ระหว่างรอให้ไวน์ขวดเนี่ยมันเย็นสักก่อน
ค่ะแม่ ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเข็มรีบกลับไปนะคะ ค่ะงั้นแค่นี้ก่อนนะคะแม่
แม่ว่าไงบ้าง พ่อเป็นไง
ตอนนี้ก็อาการยังทรงๆอยู่อะค่ะ เข็มว่า เย็นนี้จะกลับไปดูพ่อ
พี่ว่าเข็มไปดูแลพ่อเถอะนะ ไม่ต้องห่วงพี่เลย แล้วถ้ามีอะไรที่ให้ช่วย ต้องบอกพี่นะ
ค่ะ
เชิญครับ ก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณตำรวจ
วินเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคขึ้นแล้วล่ะ ปวดหัวเป็นบางช่วงแค่นั้น
ตอนนี้ตำรวจเขากำลังตามสืบคนร้ายอยู่ อยากให้เธอช่วยไปให้ปากคำหน่อย
รบกวนด้วยครับ
โทษค่ะโทษค่ะ คุณกรณ์คะพี่แพทคะเกิดเรื่องอีกแล้วค่ะ
นี่มันเรื่องอะไรกันอีกอะดาวฮะ
ไหนตอนนั้นบอกไม่มีอะไรไง
ก็ใครมันจะไปรู้ว่ามีคนแอบถ่ายเล่า
จะมีหรือไม่มีเนี่ยแต่ก็ไม่ควรต่อ โกหกตั้งแต่แรกปะคะ
เรื่องนี้ชิงรู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณกรณ์ชิงก็เห็นข่าวพร้อมๆกับดาวแล้วค่ะ
โอ้ยใครมันเป็นคนทำก็ไปโทษคนนั้นสิถ้าไม่มีคนปล่อยรูปเรื่องนี้ก็ไม่มีใครรู้หรอกทำไมไม่ช่วยกันล่ะไปด่ามันสิ
นี้
ครับ เห็นแล้วครับ คือแต่ว่า เข้าใจครับ
มีอะไรป่ะคะ
คุณทรงสิทธิ์โทรมา บอกว่าจะปลดดาวจากพรีเซนเตอร์
อะไรนะ
ตอนแรกบอกว่าอยากจะได้คู่ไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ แต่ว่าดาวมีข่าวไม่ดีบ่อยเขาไม่กล้าเสี่ยง เราก็เลยจะเลือกชิงชิงอยู่คนเดียว
ฮะ ดาวมีหน้าเลยอะกำลังจะดีอยู่แล้วเชียว
นี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่แฟร์เลยอ่ะทำไมคุณกรณ์ไม่ช่วยพูดอะไรบ้างอ่ะ
นี่ดาว จะให้ผมพูดอะไรอ่ะ นี่มันลูกค้ารายใหญ่ของเรานะเขาอยากได้อะไรเนี่ยก็ต้องเป็นตามนั้น
แต่ดาวเป็นเด็กในสังกัดคุณนะ
ใครกันนะทำถึงขนาดเนี้ย หรือว่าอาจจะเป็นฝีมือยายเข็ม
ผล ซี ที สแกนไม่มีอะไรนะคะ พรุ่งนี้ก็กลับบ้านได้แล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับแค่ได้ไปข้างนอกนี่ก็ดีขึ้นเยอะแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณอีกครั้งนะครับ เออเข็ม เห็นข่าวดาวแล้วใช่ไหม
ค่ะ
คิดว่าใครเป็นคนทำ
เข็มก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่คงเป็นใครสักคนที่อยากขัดขาพี่ดาวเพราะว่าตอนนี้พี่ดาวกำลังไปได้สวย
ใช่
แต่เข็มไม่ได้ทำนะ
อืม คิดได้ไงเนี่ยเข็ม นี่ของหลังพี่ยังไม่ได้ว่าอะไรเข็มสักคำเลยนะจะ
ใครจะไปรู้ล่ะเครดิตเข็มยังไม่ค่อยดีอยู่
ร้อนตัวจริงๆเลยคิดมากนะ ดาว
พี่ดาว
เข็ม ฝีมือแกใช่ไหม
ใจเย็นก่อนดาว
จะบ้าเหรอพี่
ถ้าไม่ใช่แกแล้วมันจะเป็นใครใครจะทำกับฉันแบบนี้
ใจเย็น นี่ทำไมต้องทำแบบนี้ ดาวใจเย็นๆดาว
พี่ดาวหยุด หยุดเข้าข้างมันได้แล้ววิน นี่นางเข็ม แกแอบถ่ายรูปฉันแล้วไปลงเพจแบบนั้นน่ะแกทำทำไมทำทำไมทำฉันทำไม
พี่ดาวหยุด
พี่ดาวหยุดไปทำไมนางเข็ม
ดาวพอ ดาว
ไอ้
พอแล้วนะ
เข็มบอกให้หยุดแล้วฟังเข็ม เข็มไม่ได้ทำ เข็มจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร
ก็เพราะว่าแกอยาก discredit ฉันไง
ถ้าเข็มอยาก discredit พี่จริงอะ เข็มไปจัดแถลงข่าวแฉพี่แล้วไม่ดีกว่าเหรอ จะได้โดนทั้งพี่แล้วก็พี่ชิงชิงไปด้วยเลย ฟังเข็มนะพี่ดาว เข็มไม่รู้เรื่องรูปหลุดอะไรของพี่ เข็มไม่รู้ว่าสร้อยนั่นน่ะพี่วินเป็นคนซื้อให้พี่ แล้วเข็มจะปั่นกระแสแบบนั้นได้ยังไง และที่สำคัญ เข็มไม่รู้จักคอนโดของคนที่ชื่อแม็กอะไรนั่น แล้วอีกอย่างนะพี่ดาว พี่ดาวลองคิดให้ดีๆว่าใครที่มันอยากจะทำแบบนี้กับพี่ ใครที่รู้เรื่องของพี่กับคนที่ชื่อแม็ก ใครที่รู้ว่าสร้อยเส้นนั้นพี่วินเป็นคนซื้อให้พี่ และใคร ที่ได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้มากที่สุด
ตอแหล ทำไมปลอมขนาดนี้อ่ะ
ทำไปได้อีบ้า
พวกเราน้องดาวอยู่นี่ น้องดาวน้องดาวคะ น้องดาว
น้องดาวครับ
น้องดาวตัวนะคะ น้องดาว
ครับคุณดาว
น้องดาวคะ
คุณดาวครับคุณดาวว่ายังไงบ้างครับ
ลงเรือไฮโซ
คุณดาวคุณดาวช่วยตอบคำถามก่อนครับ
เอาไว้ที่สัมภาษณ์นิดนึงค่ะ
เรื่องความรักไฮโซแม็กมันยังไงครับบอกทุกคนหน่อยครับน้องดาวคุณดาวช่วยตอบคำถามด้วยครับ
พี่ดาวลองคิดให้ดีๆว่าใครที่มันอยากจะทำแบบนี้กับพี่ ใครที่รู้เรื่องของพี่กับคนที่ชื่อแม็ก
เธอรู้หรือยัง ฉันกำลังคุยกับแม็กอยู่นะจ๊ะ
ว้ายแม็กไฮโซดังน่ะเหรอดีจังหล่อล่ำเสียดายที่ฉันมีทาวินแล้ว
แต่เขาก็ยังดูไม่ค่อยชัวร์กับฉันนะแกก็อย่าเพิ่งไปบอกใครอ่ะ
เออ
ใครที่รู้ว่าสร้อยเส้นนั้นพี่วินเป็นคนซื้อให้พี่
นี่จริงๆดูสิวินซื้อสร้อยให้ฉันเป็นของขวัญปีใหม่ที่ผ่านมาด้วยอ่ะ
น่าได้แย่งเข้าไปยังมีหน้าส่งรูปอะไรใหม่อีกเหรอดาว
ฉันไม่ได้แย่งนะชิงฉันก็คิดว่าวินเขาเลิกกับเธอแล้ว
และใครที่ได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้มากที่สุด
แต่ว่าดาวมีข่าวไม่ดีบ่อยเขาไม่กล้าเสี่ยง เราก็เลยจะเลือกชิงชิงอยู่คนเดียว
เรื่องไฮโซไงคะ
มันยังไงกันแน่
เรื่องคลิปนี้จริงหรือเปล่าคะน้องดาว
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับดาวดาวรอก่อนครับ ชิงชิงมาแล้วน้องชิงชิงขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ชิงชิงครับคิดยังไงเกี่ยวกับดาวครับ
แอบได้ยินมาว่าดาวโดนปลดออกแบบนี้จริงๆก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์คนเดียวสิคะใช่ไหมคะ
ไม่อะค่ะจริงจริงไม่ขอพูดตอนนี้ได้ไหมคะ กลัวกลัวกลัวดาวเขาจะเสียหายไปมากกว่านี้นะคะนะคะ
ตอนนี้คุณดาวว่ายังไงบ้างครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
แล้วอย่างนี้คุยกันหรือเปล่าคะ
ยังไงครับ
ดาว เป็นยังไงบ้างดาว เธอเป็นอะไรของเธอ
ทุกคนอยากสัมภาษณ์ดาวมากใช่ไหมคะ ได้ค่ะ ดาวจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องจริงทั้งหมดมันเป็นยังไง พี่ๆจำเรื่องรูปหลุดได้ไหมคะ
โอ้รูปหลุดนะ นี่ยังไงครับ
ทั้งหมดเป็นฝีมือของอีชิงค่ะ
เอ้า ยังไงอะโอ้ ยังไงคะน้องชิง
จริงๆทำจริงหรือเปล่าคะชิงมันจ้างคนมาถ่ายรูปดาวกับแม็กเพื่อจะ discredit ดาว ไม่ให้ดาวได้งานพรีเซนเตอร์
เอ้าทำไมทำอย่างนี้ล่ะครับน้องชิงทำไมทำอย่างนี้ครับจริงหรือเปล่าครับจริงหรือเปล่าครับน้องชิง
แล้วไหนจะเรื่องสร้อยคอนั่นอีก นอกจากฉันกับทาวินแล้ว ก็มีแต่แกเท่านั้นแหละที่รู้เรื่องว่าเขาซื้อให้ฉันตอนที่ยังคบกัน ที่แกทำแบบนี้กับฉัน เพราะยังคงแค้นสินะที่หาว่าฉันไปแย่งเขามาจากแก
จริงๆหรือเปล่าครับน้องชิง
จริงไหมคะน้องชิง
ใช่ไหมครับ
จริงทำจริงหรือเปล่าคะ
อย่างที่เขาบอก
ดาว พูดอะไรของเธออะ ความแค้นนั้นฉันลืมไปหมดแล้วนะ เธออย่าลืมสิ ว่าฉันเป็นคนไปช่วยชีวิตเธอตอนที่เธอฆ่าตัวตายนะ
งั้นเหรอ หน้าด้าน ไอ้เรื่องฆ่าตัวตายเนี่ย มันก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่แกกับฉันร่วมกันจัดฉากหลอกคนอื่นเขาไม่ใช่หรือไง
เป็นการจัดฉากเหรอเนี่ย ยังไงทำไมหลอกพวกเราล่ะครับน้องชิงชิง
เธอพูดอะไรของเธอดาวเธอพูดอะไร ใจเย็นๆก่อนนะดาวนะเธอใจเย็นๆ
ไม่ต้องมาตอแหล
ทุกคนดูสิคะ ดาวเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ คงจะโดนปลดนะคะก็เลยมาใส่ร้ายชิงแบบนี้คงเครียดมากอะค่ะ พี่ๆดูนะคะดูเอาเองนะคะหลักฐานเห็นอยู่ตรงหน้าแล้วว่าใครถูกใครผิด แล้วชิงจะไปทำแบบที่เขาพูดทำไมอะคะ ในเมื่อชิงก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้วอะมันไม่มีเหตุผลเลยอะ
อีชิง
ดาว ฉันเคยคิดนะว่าเราสองคนจะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้อะ แต่เธอพลาดเองเธอก็มาโทษคนอื่นแบบนี้ แบบนี้มันไม่มากเกินไปหน่อยเหรอใช่ไหมคะทุกคนมันไม่มากเกินไปใช่ไหมคะ
นั่นสิคะดาว
เขาทำไม่มากเกินไปใช่ไหมคะ
นั่นสิคะดาว
ใช่ค่ะดาว
นี่ดาวพวกพี่ไปเชื่อมันได้ยังไงอ่ะ
ดาวคะ พูดแบบนี้ไม่พูดเกินไปหรอคะ
นั่นนี่ครับหลักฐานก็เห็นเห็นกันอยู่แบบนี้จะให้พวกเราเชื่อได้ไงครับ
อืม
สงสัยจะเชื่อไม่ได้แล้วละมั้งคะ
พิสูจน์ได้ไหมคะสิ่งที่ดาวพูดออกมาค่ะ
คุณดาวช่วยอธิบายหน่อยครับยังไงครับมันเป็นยังไงครับ
ดาวอธิบายหน่อยนะ
น้องดาวครับนะครับพูดความจริงนะครับ น้องดาวอย่าใช้ครับ น้องดาวครับอย่าพูดครับน้องดาวใจเย็นครับ น้องดาวครับ น้องดาวใจเย็นครับ น้องดาวครับใจเย็นครับ
มีอะไรกันอ่ะ
อย่ามายุ่ง ถอยไป
น้องดาวน้องดาวใจเย็นครับน้องดาวครับอย่าเพิ่งใจครับน้องดาวครับ ใจเย็นก่อนนะครับ
อีซี่
ใจเย็น
อีซี่
ไปครับน้องดาวครับ
หยุดถีบพี่ออกมาเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ครับเป็นลูกค้าที่นี่ คุณครับใจเย็นครับครับคุณ
ไป ถอยไป อีซี่
ครับใจเย็นครับ
อีซี่ อีซี่
ครับใจเย็นครับ
อีซี่
เธอรักเธอแล้ว ต้องผิดอีกครั้งหนึ่ง ฉันขอทำผิดอีกได้ไหม